สวัสดีค่ะ ออตตี้นะคะ จาก RENTHai Property ค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ออตตี้พาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการหมู่บ้านสุดหรูในพัทยาเลยค่ะ เรียกได้ว่ามูลค่าโครงการ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเลยนะคะ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ชื่อว่าบริษัทแกรนด์พาราไดซ์วิลล่าจำกัดค่ะ ซึ่งมีประสบการณ์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในพัทยากว่า สี่สิบ ปีเลยนะคะ ทำเลตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคน โดยห่างจากถนนสุขุมวิทเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ห่างจากหาดจอมเทียนเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดที่ออตตี้ยืนอยู่นะคะ ยังสามารถมองเห็นวิวทะเลจอมเทียนได้อย่างเต็มตาเลยนะคะ โครงการนี้นะคะ สร้างบนพื้นที่กว่า ห้าสิบห้า ไร่เลยนะคะ แต่มีเพียง แปดสิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ เน้นความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ชอบบรรยากาศความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวนะคะ ออตตี้แนะนำให้เข้ามาชมโครงการนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ออตตี้ก็ยืนอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยบ้านนะคะจะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบวิลล่าหนึ่งชั้นนะคะ แบบที่สองคือแบบ Amber ค่ะ มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ และแบบที่สามก็คือแบบ Onyx ค่ะ มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ ความสวยงามแบบนี้การันตีจากรางวัล Property Award เลยนะคะ ด้านหลังของตี้นะคะจะเป็นบ้านแบบ Onyx ค่ะ ที่เป็นบ้าน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ โดยมีพื้นที่เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวานะคะ และพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลานจอดรถนะคะ ซึ่งสังเกตว่ามีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคน สามารถจอดรถเนี่ยตี้ว่าน่าจะจอดได้ประมาณ ห้าถึงหก คันเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก่อนเข้าไปในตัวบ้านนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีบ่อน้ำเล็กๆตรงนี้นะคะ โดยโครงการนี้นะคะ เขาจะทำบ่อน้ำเล็กๆนี้ไว้ให้ทุกหลังเลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการนะคะ มีความใส่ใจในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านด้วยนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าการที่มีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ จะทำให้ผู้พักอาศัยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดการอยู่อาศัยของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ออตตี้อยากให้ทุกท่านดูความพิเศษของประตูบานนี้เลยนะคะ ประตูบานนี้นะคะทำจากไม้สักทองแท้ทั้งบานเลยนะคะ มีให้สองบานแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถเปิดออกกว้างได้ทั้งสองบานเลยนะคะ เรียกได้ว่ารับทรัพย์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ค่ะ เข้ามาอยู่ในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับโซนนี้ก่อนค่ะ เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งจะให้ความรู้สึกว่าเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะว่าโซนนี้นะคะ เขาออกแบบโดยการทำเป็น ceiling สูงนะคะ ก็คือเพดานสูง หก เมตรเลยค่ะ เป็น double floor นะคะ ถัดเข้ามามุมนี้นะคะจะเป็นมุมของโซนรับประทานอาหารค่ะให้สำหรับแปดที่นั่งเลยนะคะเป็นโซนที่มีขนาดที่กว้างมากๆเลยค่ะ และด้านหลังของตี้นะคะก็จะเป็นในโซนของห้องครัวแล้วนะคะห้องครัวนะคะจะเป็นครัวยุโรปค่ะมาพร้อมกับไอแลนด์ตรงนี้นะคะซึ่งคุณภาพเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาคัดสรรมาอย่างดีเลยนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตรงนี้นะคะจะเป็นของแบรนด์ Bosch ค่ะซึ่งแบบมีคุณภาพแล้วก็สามารถทนทานต่อการใช้งานได้อย่างหลายๆปีเลยนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะด้านหลังตี้นะคะยังมีในส่วนของครัวไทยด้วยนะคะครัวไทยนี้นะคะก็ไม่ได้มีขนาดเล็กเลยนะคะทุกคนเข้ามาดูกันค่ะ นี่นะคะครัวไทยนะคะเป็นครัวที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบในการทำอาหารอาหารไทยนะคะก็แนะนำมุมนี้เลยค่ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะว่าพื้นที่เขาเนี่ยสังเกตว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของสระว่ายน้ำด้านนอกกันนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะที่เชื่อมระหว่างห้องรับประทานอาหารแล้วก็สระว่ายน้ำด้านนอกของตัวบ้านเราค่ะ ออกมาแล้วนะคะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าได้รับลมจากทางทิศใต้นะคะแล้วก็ยังสามารถมองเห็นวิวเมืองพัทยาได้อย่างเต็มตาเลยค่ะนี่นะคะสระว่ายน้ำส่วนตัวในบ้านเรานะคะมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะมีขนาดถึงสี่คูณแปดเมตรเลยค่ะและยังเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วยนะคะมีความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรค่ะด้านหลังของตีนะคะโซนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโซนที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นโซน chilling outdoor นะคะหลังจากเลิกงานกลับมาบ้านแล้วนะคะก็สามารถมานั่งตรงนี้พักผ่อนชมวิวเมืองพัทยาเสพบรรยากาศของธรรมชาติรอบๆของตัวบ้านของเราได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวตี้จะพาทุกท่านนะคะเข้าไปชมในส่วนของห้องนอนด้านในบ้านกันต่อเลยนะคะตามมาเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะที่อยากให้ทุกคนสังเกตรอบบ้านเลยนะคะรอบบ้านนี้นะคะจะประดับด้วยกระจกเต็มบานแบบนี้เลยนะคะให้ความรู้สึกถึงความโล่งสบายนะคะทำให้เวลาที่เราอยู่ในบ้านนะคะจะไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำตามที่ที่แจ้งไปใช่ไหมคะแต่ว่าบริเวณชั้นหนึ่งนะคะจะมีหนึ่งห้องนอนค่ะแล้วก็อีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะที่เราสามารถต่อเติมทำเป็นออฟฟิศแบบนี้ได้นะคะหรือว่าจะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเพิ่มก็ได้นะคะและห้องนี้นะคะก็ยังสามารถนะคะเปิดออกไปตรงสระว่ายน้ำด้านนอกได้เหมือนกันนะคะนี่นะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบการทำงานอยู่ที่บ้านนะคะก็แนะนำห้องนี้เลยค่ะมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะไม่ว่าเราจะนั่งทำงานนะคะก็สามารถชมวิวสระว่ายน้ำวิวสวนเขียวขจีแบบนี้สบายตาตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็อยู่ภายในห้องนอนเรียบร้อยแล้วค่ะห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะอยู่บนชั้นที่หนึ่งของตัวบ้านค่ะเข้ามาแล้วนะคะจะรู้สึกว่าหรูหราตั้งแต่พื้นทางเดินเลยนะคะเพราะว่าพื้นทางเดินของเขานะคะก็จะทำจากไม้สักทองเหมือนกันเลยค่ะด้านในนะคะจะประดับตกแต่งหรูหราแบบนี้เลยนะคะทุกห้องนะคะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นดีไซน์เป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่ชอบการตกแต่งสไตล์นี้นะคะหรือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบได้นะคะและนี่นะคะก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะเป็นกระจกสีชาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเวลาเราเปิดนะคะก็จะมีเป็นไฟนะคะติดอัตโนมัติเลยนะคะต้องบอกว่าไฮโซมากๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะขึ้นไปดูอีกสามห้องนอนด้านบนนะคะนี่ตื่นเต้นแล้วนะคะมันจะต้องหรูหรามากๆเลยค่ะเดี๋ยวตามออตตี้ขึ้นไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะบันไดนะคะก็จะเป็นบันไดไม้สักทองด้วยนะคะทุกคนมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะแล้วก็เพิ่มความสวยงามเข้ากันกับตัวบ้านได้ดีเลยนะคะขึ้นมาแล้วนะคะด้านซ้ายมือของตี้นะคะตี้อยากให้ทุกคน สังเกตดูตรงม่านบังแดดตรงนี้นะคะตรงนี้มาพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าจะเป็นม่านบังแดดแบบอัตโนมัตินะคะที่เราปิดลงมาแล้วเรายังสามารถมองเห็นกิจกรรมภายนอกบ้านได้อยู่นะคะซึ่งคนที่อยู่นอกบ้านนะคะจะไม่สามารถมองเห็นคนที่อยู่ในบ้านได้ค่ะตัวนี้นะคะเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้พักอาศัยมากยิ่งขึ้นค่ะและนี่นะคะตั้งแต่ทางเดินบันไดขึ้นมานะคะเขายังจะประดับตกแต่งแชนเดเลียสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะโดยชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะและนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้นะคะและห้องนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะที่เราสามารถออกไปชมวิวเมืองพัทยานะคะยิ่งตอนกลางคืนหรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะต้องบอกว่าวิวนี้เป็นวิวที่แบบ Amazing มากๆเลยนะคะทุกคนเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สามกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องที่สามห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับห้องนอนที่สองนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดที่กว้างกำลังดีเลยนะคะ ทุกคน และพิเศษตรงที่ว่าห้องนี้ก็ยังมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดระเบียงตรงนี้นะคะ ออกไปรับลมชมวิวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิวตอนเช้าหรือวิวตอนเย็นนะคะ ก็สวยงามทั้งสองวิวเลยนะคะ ค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกท่านไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันค่ะ แต่ระหว่างทางเดินไปห้องนอนนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีความแบบหรูหรามากๆเลยค่ะ นี่นะคะเราจะสังเกตเห็นเป็นวิว chandelier ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถมองเห็นวิวด้านล่างของโซน living area ได้นะคะ หรือว่าแบบเวลาที่เราเดินมาตรงนี้เราอาจจะแบบว่า say hi say hello กับเพื่อนกับครอบครัวของเราได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนไซส์ใหญ่ค่ะ ซึ่งแยกออกมาจากสองห้องนอนเมื่อกี้นะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเน้นความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ก็จะประดับตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ให้ความหรูหรานะคะ แล้วก็รอบๆของตัวห้องนะคะ เขาจะเน้นเป็นกระจกนะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกโล่งสบายนะคะ ในเวลาที่เราอาศัยอยู่ในห้องนี้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ มีอ่างแบบเป็นสองอ่างเลยนะคะ เป็นอ่าง his and her ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้แบบนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นอกจากห้องน้ำขนาดใหญ่สไตล์หรูหราแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งห้องลับค่ะ ซึ่งเหมาะกับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่ชอบในการแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวออตี้จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นไงคะทุกคนหรูหราไหมคะ นี่เป็นเฉพาะทางเดินสำหรับการแต่งตัวนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทั้งสองทางเลยนะคะ แล้วก็ด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งมาให้สองตู้เลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบานสไลด์ค่ะ เวลาเราสไลด์ออกมาแล้วนะคะ ไฟก็จะเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าหรูหรามากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะชอบใบไหนกันคะก็เลือกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นห้องที่แบบเป็นห้องในฝันของผู้หญิงเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะและจุดไฮไลท์นะคะก็จะอยู่ในส่วนของระเบียงส่วนตัวของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับอ่างออนเซ็นตอนนี้เลยค่ะทุกคนอ่างออนเซ็นนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะ สามารถแช่ได้หลายคนเลยนะคะ นี่นะคะเป็นจุดที่สำหรับผ่อนคลายนะคะ ที่เราเลิกงานมาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะคะ ได้แก้วไวน์สักแก้วนะคะ นั่งแช่น้ำอุ่นนะคะ จิบไวน์รอชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าฟินมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสวยงามกันไหมคะสำหรับบ้านออนิกนะคะ ท่านใดนะคะที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับราคาอัปเดตปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ท้ายบ้านอื่นๆนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้ก่อนค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปชมโครงการหมู่บ้านแล้วก็คอนโดมิเนียมอื่นๆในพัทยาอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ